สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเว็บ Android Price นะครับ วันนี้นะฮะได้โทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็เป็น ยี่ห้อ ZTE Nubia อ่านออกกันไหมเอ่ย ZTE Nubia แซด ห้า เอส ตัวนี้ก็ใช้ ซี พี ยู Snapdragon แปดร้อย นะครับ ก็เป็น Quad Core นะครับ ซี พี ยู เดียวกับตัวที่วางอยู่ใน เอ็ม ไอ สาม เลยนะครับนะแต่กล่องเล็กมากเลยเนี่ยนะน้ำหนักเบานะครับ กระทัดรัดนะ แซด ห้า เอส นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือถือหนึ่งซิมนะครับหนึ่งซิม แล้วก็เป็นจอขนาด ห้า นิ้วนะครับ เดี๋ยวเปิดดูข้างในดีกว่า นี่นะครับ โหเอาออกยากเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บได้แล้ว นี่นะครับ ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ body เป็นสีดำ สีดำ สีดำเทา แล้วกันดำเทานะฮะนะ ค่อนข้างจับถนัดมือเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็มีปุ่มเป็น touch หมดเลยทุกปุ่มนะครับ เรามาดู accessory นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ นะ ก็มีคู่มือนะครับ มีอุปกรณ์ชาร์จนะครับ เท่านั้นเองนะครับ อุปกรณ์ชาร์จเท่านั้นเองนะครับ อืม ครับ แค่นี้เองนะครับ เอ่อเรามาดูที่ตัว body กันดีกว่านะครับ นี่ก็จะมีกันรอยนะฮะสกิของตัว ของ ZTE ของเขานะฮะ ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะมีเป็นปุ่ม power on นะครับ power on แล้วก็ตรงนี้เป็นคีย์ลัดนะครับ ปุ่มในการ ในการ บันทึกวิดีโอถ่ายภาพนะครับ คีย์ลัดในการใช้คำสั่งกล้องนะครับ ZTE Nubia นะครับ แซด ห้า เอส ครับ ตัวนี้รองรับเอ่อ ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ ที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ สองพันหนึ่งร้อย อย่างเดียวนะ แล้วก็ ตัวตัว ตัวซิมเนี่ยจะเป็นซิมการ์ดหนึ่งซิมนะครับฮะ สล็อตเดียวนะครับ body ค่อนข้างบางนะครับ body ค่อนข้างบางนะครับ อ่ะเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็ interface ของ ZTE เนี่ยก็ทำออกมาถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวจอเนี่ยเป็นจอลักษณะเหมือนจอแก้วนะครับ จอจอใช้จอของจอ Sharp นะครับ แล้วก็ตัวทัชตัวจอ touch ด้านนอกเนี่ยจะเป็น Gorilla Glass Type ที นะครับ ก็คือตัวเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็ใช้เทคโนโลยีค่อนข้างใหม่เลย เป็นจอ โอ จี เอส นะครับตัวนี้นะ ก็ มันจะเป็นจอแก้วเนี่ยมันจะมีการสะท้อนแสงบ้างนะครับ แต่ว่า จอเนี่ยคมมากนะ คมกว่า Xiaomi นะครับ interface จริงๆแล้วก็มีให้เล่นเยอะนะครับ เนี่ยก็ slide effect เนี่ยมีเลือกได้ว่าจะจะใช้แบบไหนนะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นการการสวิงนะครับของตัวไอคอนเนี่ยต่างๆ ที่เราเราเราตั้งค่าจากตรงนี้ได้นะครับ นอกจากนี้ก็ เรามาดูตรง setting นะครับ อืม จริงๆแล้วเนี่ย ZTE เนี่ยเขาก็เริ่มจะทำ Account เหมือนกันนะครับ ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะทำเป็นตัว คล้ายๆคล้ายๆเหมือนกับของ เอ็ม ไอ นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยเขาจะมี Nubia นะครับ Nubia Cloud คล้ายๆ iCloud นะครับของ เอ็ม ไอ สาม เขาก็มีตรงนี้นะครับ มันก็จะมีเป็นคล้ายๆเป็นไดร์นะครับสำหรับ sync พวกอย่างเช่น Contact หรือว่า sync อีเมลอะไรเงี้ยเข้าไปได้นะครับ อนาคตก็คงจะเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้จริงๆแล้วเครื่องที่ได้มาเนี่ยไม่มีตัว Play Store นะครับ แต่ว่าผมลงให้แล้ว วิธีการเหมือนกันเลย เราโหลดตัวแอปตัวนี้นะครับ ผมใช้ก็คือเอามา adapt กันนะครับ ก็คือเราเราเราใช้ Market ของ เอ็ม ไอ นะครับเนี่ยนะครับ ก็ใช้พลิกแพลงเอานะ Xiaomi Market โหลดมาก่อนนะครับ แล้วก็ โหลดแอปตัวนี้มา Google Installer นะครับ แล้วเราก็จัดการลงตัว Play Store นะครับ แล้วก็ service ต่างๆที่ใช้นะครับ ก็สามารถที่จะลง Play Store ได้ เรียบร้อยนะครับ ก็มี Play Store ติดอยู่ในเครื่องเรียบร้อยนะครับ จอค่อนข้างชัดมากเลยนะครับเนี่ยนะ ในส่วนของแป้นภาษาหลายคนจะถามว่า เอ๊ะ เนี่ยเหมือนกันเลยว่าเออมันมันมันใช้พิมพ์ภาษาไทยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้ดูที่ setting ก่อนนะครับ ว่าภาษาเนี่ยคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าภาษาของระบบกับภาษาที่แป้นพิมพ์เนี่ยมันมันมันจะคนละฟังก์ชันกันนะครับเนี่ยตัว language input นะครับ ก็จะมีอยู่สองภาษานะครับ อังกฤษกับภาษาจีนนะครับ หมายถึงว่าภาษาในระบบ หมายถึงว่าเนี่ยที่มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ setting ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับ เท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราถามว่าเรื่องแป้นพิมพ์เนี่ย มันพิมพ์ไทยได้ไหม ก็ผมก็ลงแอปภาษาไทยให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าพิมพ์ไทยได้ไหม นี่นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ได้แน่นอนนะครับ เนี่ยนะครับ ไทยอังกฤษนะครับ ลงแป้นลงแป้นให้เรียบร้อย นะครับ นะ แล้วเราก็มาดูแถบคำสั่งเพิ่มเติมนะครับ ฟังก์ชัน option เพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นคีย์ลัดตรงนี้นะครับ อย่างเช่นการ เคลียร์เคลียร์แอปนะครับ เคลียร์แอปนะครับ ก็คือเคลียร์แรมได้นะ หรือว่าเราจะกดปุ่ม Home ค่ะนะครับ อย่างนี้ก็เคลียร์แอปได้นะครับ เนี่ยปุ่ม Official จะเป็น touch ทั้งหมดนะครับ เนี่ยเป็นกลมๆแล้วก็มีไฟขึ้นนะครับ แล้วก็ปุ่ม Back เนี่ยกับปุ่มปุ่ม มันจะมีปุ่ม Back กับปุ่ม Next เนี่ยสองอันเนี่ยนะครับ มีไฟขึ้นเป็นจุดเล็กๆนะครับนะจะเห็นนะครับ โดยรวมก็สวยดีนะครับ สวยดีนะ เราลองมาดูการ test การ touch ดูนะครับ เนี่ยนะครับ จอ touch นะครับ ไม่เพี้ยนนะครับลองดูด้านข้างนะครับ นี่ก็ไม่เพี้ยนนะครับ นะฮะ ลอง test ดูการเล่นไฟล์วิดีโอระดับ Full เอช ดี นะฮะ จอชัดมากเลยนะครับ ชัด ชัดในเรื่องของความคมอะครับ ภาพมันคมมากนะ อืม คมมาก คมกว่าพวกจอของ Xiaomi นะครับ เอ็ม ไอ สาม นะครับ ตัวนั้นนะ เราลองดูมุมมองนะครับ นะ เราจะเห็นว่ามุมมองมันก็มองได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าจุดหนึ่งคือมันเป็นจอแก้ว เราจะเห็นว่ามันมันมีการสะท้อนของแสงเยอะๆเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะมีการสะท้อนของแสงค่อนข้างเยอะ แต่ว่าจอเนี่ยคมจริงฮะ คมมากๆเลย จอชัดมากๆเลยนะครับ นะ เราลองเทสเรื่องเสียงด้วยดีกว่า อ่า เสียงใช้ได้นะครับ อืม เสียงใช้ได้ครับ เสียงใช้ได้ทีนี้มาเทียบกันดูแบบรุ่นต่อรุ่นกันเลยดีกว่านะครับ ระหว่าง เอ็ม ไอ สาม นะ กับตัว ZTE Nubia แซด ห้า เอส นะ ตัว แซด ห้า เอส นะครับ เริ่มแรกดูที่กล่องก่อน กล่อง เอ็ม ไอ สาม โคตรใหญ่อะนะครับ นะ ใหญ่กว่า ZTE เยอะมากนะครับ โอเค แล้วก็ดูที่ตัวเครื่องนะ ตัวเครื่อง เอ็ม ไอ สาม จะใหญ่กว่านะครับ ความหนาความหนานี่น่าจะใกล้ๆกันนะ ใกล้ๆกันนะครับ เนี่ย เอ็ม ไอ สาม ใหญ่กว่านะครับ นะ เขาต้องการให้มีโลโก้ เอ็ม ไอ ตรงเนี้ยนะ มันก็เลยจะ มันก็เลยจะใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ความเหลี่ยมความมนอะไรอย่างเนี้ย อ่า แซด ห้า เอส จะมนกว่านะ มีความรู้สึกว่าจับบนฝ่ามือแล้วเนี่ย มันจะสะดวกกว่านะเท่าที่ความรู้สึกของผมนะครับ น้ำหนักมันก็จะเบากว่าด้วยนะครับ เอ็ม ไอ สาม มันจะออกเหลี่ยมๆหน่อยนะ มันจะออกเหลี่ยมๆ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามัน มันจับแล้วมันใหญ่มือไปนิดนึงนะครับ อ่า ล็อกสกรีนเข้าไปนะครับ ถ้าเปรียบเทียบดูแล้ว อ่า ทั้งสองเนี่ย หน้าจอความละเอียดระดับ Full เอช ดี เท่ากัน แล้วก็หน้าจอความกว้างนะครับ ห้า นิ้วเท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าดูเรื่องความคมของภาพเนี่ย แซด ห้า เอส เนี่ยจะดูคมชัดกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ เอ็ม ไอ สาม เราจะเห็นว่ามันจะชัดอะชัดอยู่นะครับ แต่ว่าลักษณะหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอแบบด้านๆนะครับ สีด้านๆ มันจะเขาจะมีการดีไซน์ต่างกัน ก็คือในส่วนของ แซด ห้า เอส เนี่ย เขาจะเน้นเรื่องความคม เวลาเราออกไปที่ที่มีแสงเนี่ย จอสู้แสงเนี่ย ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันจะมีการสะท้อนแสงจากจอที่มันเป็นลักษณะเหมือนจอแก้ว จอกระจกนะครับ แต่ว่าเขาชดเชยด้วยการใช้การออกแบบให้จอมันเป็นคมชัดนะ มีความคมชัดสูงนะครับ สู้แสงนะ แล้วก็ส่วน เอ็ม ไอ สาม เนี่ย จะเป็นออกแบบให้เป็นแบบจอด้านนะ จอด้านคือมันจะไม่สะท้อนแสงนะ เวลาออกไปที่แสงที่มากๆเนี่ย มันก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ อันนี้คือเขาใช้การออกแบบที่ต่างกัน นะครับ นะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ interface ก็ของใครของมันนะครับ แล้วแต่นะครับ อืม เนี่ยนะฮะ ถ้ามาดูที่สเปคนะครับนะ ก็คือใช้แอป AnTuTu Benchmark Score อ่าดู Score นะครับ เราจะเห็นว่าของ ZTE เนี่ย แซด ห้า เอส เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะครับ แต่ เอ็ม ไอ สาม จะสูงกว่าอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับ นะ เราก็จะเห็นว่า เอ่อ เอ็ม ไอ สาม จะสูงกว่านะ ส่วนของ Device นะครับ เรามาดูกันเทียบต่อเทียบเลยแล้วกันนะครับ ใช้ ซี พี ยู นะครับ เป็น Snapdragon เหมือนกันนะครับ ใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เหมือนกัน แล้วก็ ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องดูที่ตัวกล้องด้านหลังเนี่ย สิบสาม ล้านเท่ากันนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยของ เอ็ม ไอ จะอยู่ที่ กล้องกล้องหน้าจะอยู่ที่ สอง ล้านนะครับ ส่วนของ ZTE ZTE นะครับ แซด ห้า เอส อยู่ที่ ห้า ล้านนะครับ อ่า จะมีส่วนต่างกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของ โมเดลที่เป็น ซี พี ยู โมเดลที่เป็น Generation นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเทียบกันก่อน อของ Xiaomi นะครับ จะเป็น แปดสองเจ็ดสี่ นะครับ ส่วนของ ZTE จะเป็น แปดเก้าเจ็ดสี่ นะครับ จริงๆแล้วจากที่ผมดูมาเนี่ย แปดเก้าเจ็ดสี่ เนี่ย มันจะรองรับ ตัว เล่นอินเทอร์เน็ตที่ สามจี แอล ที สี่จี แอล ที อี ได้นะครับ ก็สรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือ โดยรวมเนี่ย ZTE แซด ห้า เอส เนี่ยนะฮะเป็นมือถือ ห้าจุดศูนย์ นิ้วนะครับ ก็เท่ากับ Xiaomi นั่นแหละ เพียงแต่ว่าในความเห็นผม สิ่งที่น่าสนใจสิ่งที่ชอบก็คือหนึ่งคือความโดดเด่นของปุ่ม ปุ่มตรงเนี้ยดีไซน์ได้ค่อนข้างสวยดีนะครับนะเป็นจุดเด่นนะครับแล้วก็มีไฟแจ้งเตือนทุกอันเลยนะครับทั้งสาม นะครับปุ่ม Official Touch นะครับแล้วก็ body เนี่ยก็งานก็ค่อนข้างดีนะครับมีน้ำหนักเบานะครับเบากว่า Xiaomi นิดนึงนะครับ Xiaomi แล้วก็ ด้วยการดีไซน์การเข้ามุมเนี่ยตรงมุมต่างๆเนี่ยมันเป็นโค้งมนนะครับเครื่องมันจะจับได้ค่อนข้าง ค่อนข้างถนัดมือกว่า Xiaomi นะครับถนัดกว่าแล้วก็มีน้ำหนักเบากว่าเหมาะสำหรับคนที่อย่างผู้หญิงใช้เนี่ยมือเล็กๆผมว่าโอเคโอเคอยู่นะครับอันนี้คือจุดที่ชอบนะครับอันดับต่อไปคือจุดที่ชอบก็คือเรื่องจอนะครับ จอโคตรคมอะครับ คมชัดมากนะครับจอคมชัดมากแต่ว่าถ้าออกแดดเนี่ยมันจะมีการสะท้อนแสงแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้จอคมๆเนี่ยมันก็มันก็พอจะ พอจะแก้ไขจุดที่มันสะท้อนแสงได้นะครับไม่เหมือนกับของ เอ็ม ไอ สาม เอ็ม ไอ สาม ถ้าออกแดดเนี่ยผมคิดว่าจอจอจอมันจะสู้แดดได้ดีกว่านะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของ ของ แบตเตอรี่อันนี้เป็นจุดที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับผมเขาให้มา สองพัน เอ่อ สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย มิลลิแอมนะครับต่างกับ เอ็ม ไอ สาม นะ เอ็ม ไอ สาม ให้มา สามพันห้าสิบ มิลลิแอมนะครับอยู่ได้นานกว่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว ซี พี ยู ตัวนี้นะ Snapdragon แปดร้อย เนี่ย เขาเป็นสถาปัตยกรรมเนี่ย เขาจะเป็น Krait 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 เนี่ยคือ คือจะใช้เทคโนโลยี Architecture นะครับสถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะเหมือนกับ Cortex เอ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยนะครับ เขาจะใช้ เป็น processor เป็น Krait Krait เนี่ยก็จะเทียบเท่ากับ เอ อาร์ เอ็ม Cortex เอ สิบห้า ซึ่ง เอ อาร์ เอ็ม Cortex เอ สิบห้า เนี่ยมันซดแบตมากมายนะถ้าเทียบกับพวก MediaTek เอ็ม ที เค หกห้าเก้าสอง เนี่ยที่มันเป็น แปด core เนี่ยณปัจจุบันเนี้ยนะครับตัวนั้นเอ่อเขาจะอยู่พื้นฐานเป็น เอ อาร์ เอ็ม Cortex เอ เจ็ด เองนะมันจะกินแบตน้อยกว่านะน้อยกว่านะครับอันนี้ก็ต้องแลกกันและอีกอย่างหนึ่งคือจอเนี่ยถ้าเราปรับแสงเยอะเนี่ยมันก็กินแบตนะครับก็มันจะมีโหมดชดเชยมาให้นะครับอย่างเช่นการประหยัดพลังงานนะเนี่ยนะครับเราก็ใช้ option ตรงเนี้ยนะครับแล้วก็เราใช้การปรับแสงเนี่ยที่เป็น auto นะครับมันก็จะลดการการกินพลังงานนะครับจากแบตเตอรี่ได้ส่วนหนึ่งนะครับนั้นก็ ใครที่ สนใจนะครับ ก็แนะนำนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้มันจับถนัดมือเหมือนกันนะครับ ถ้าเทียบกับ เอ็ม ไอ สาม เพียงแต่ว่าข้อข้อด้อยมันก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันอาจจะให้น้อยกว่า เอ็ม ไอ สาม แล้วก็ข้อดีเรื่องหน้าจอนะครับ หน้าจอค่อนข้างสวยนะครับ กล้องก็กล้องหลังเท่ากัน สิบสาม ล้านนะครับ แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ย ห้า ล้านเยอะกว่า เอ็ม ไอ สาม นะครับ นะ ก็มีจุดด้อยสุดจุดด้อยจุดดีต่างกันนะครับ ถ้าเทียบกับ เอ็ม ไอ สาม นะครับ ก็เอาไว้ให้เพื่อนๆตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ